คู่ก็คือซ็อกซีมาใหม่กันเนาะคยใส่คาดแบบว่าให้เช้าันเนาะแล้วเยันใส่ด้รึอันนี้เป็นตึกเป็นจันเนี่ยจันฮาันจันโกอ่ะจันโภกหนึ่งสองสามนีสุดหล่อแล้วบม ไปเนี่ยจอมจอมบิดครพ้าก็เล่อกูเลยเสือก่อนอันนี้ไปเสือก็สสตัวไนก็ลายมพวกนี้อ่าถูกิก็สอันชอบตีนี้เลยงในชอบตีในพระใส่ไกนเป็นก่อนนี่นี่้ยกันมอคาเจ็ดแปดกาบายบ๊ายบาย